สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกับรายการ Money Go Round กับผม วีระธีรพัฒน์ทางช่องนาว ยี่สิบหก หรือว่า นาว ยี่สิบหก วันนี้ก็พบกันช่วงเวลานี้แหละครับ ค่ำๆทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับก็คุณผู้ชมก็ติดตามรายการมาโดยตลอดก็ขอบพระคุณ วันนี้ขออนุญาตอัปเดตเป็นทั้งเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็เรื่องการเมือง ประเด็นแรกวันนี้ชัดเจนก็เป็นไปตามที่คาดหมาย สมาชิกสภาปฏิรูปแห่งชาติประชุมนัดแรก ยี่สิบเอ็ด ตุลาก็เลือก ประธานสภา ปฏิรูปแห่งชาติดร.เทียนฉายกีรนันท์นะครับ ก็เป็นไปตามที่คาดหมายกันรวมทั้งรองคนที่หนึ่งอาจารย์บวรศักดิ์อุวรรณโณรวมทั้งรองคนที่สอง คุณทัศนาบุญทอง ซึ่งอันนี้ต้องมีการโหวตหน่อยเพราะมีการเสนอชื่อคุณประชา เตรัตน์นะก็มีการโหวตอะไรกันนิดหน่อย แต่ว่าประเด็นที่สำคัญที่สนที่สปช.จะต้องทำก็คือว่า อันที่หนึ่ง จะต้องส่งคนยี่สิบคนไปเป็นกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญ จะเป็นคนจะเป็นสปช.เองหรือจะเป็นคนอื่นก็สุดแท้แต่ อันที่สองนี่ทาง คาดว่านะ คุณบวรศักดิ์อุวรรณโณนี่จะไปเป็นประธานกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญเนี่ย ได้ได้ตัวเลขออกมาวันที่ประมาณ อย่างช้าวันที่หกสิงหาสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ร่างรัฐธรรมนูญ ฉบับถาวรที่จะใช้ต่อไปเนี่ยจะเข้าสู่ สภาปฏิรูปแห่งชาติเพื่อให้ความเห็นชอบ แต่ว่าการเลือกตั้งจะมีเมื่อไหร่ไม่รู้นะมันจะต้องมีกฎหมายประกอบรัฐธรรมนูญอะไรก็ว่ากันไปรวมทั้งเรื่องอื่นด้วยอันนี้พูดถึง timetable ก็ไม่มีอะไรตื่นเต้นเป็นเป็นปกติ ส่วนทางด้านเศรษฐกิจเมื่อวานท่านรัฐมนตรีคลังพูดซะคนตกอกตกใจเศรษฐกิจไทยเจอภาวะกึก stagflation วันนี้แบงก์ชาติออกมาบอกว่าขณะนี้ต้องถือว่าเศรษฐกิจไทยอยู่ในช่วงฟื้นตัว ช่วงที่แย่ที่สุดคือช่วงไตรมาสสองคือณ สิ้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ขณะนี้เนี่ยไม่อยากให้มองเป็นเชิงภาพลบเหตุผลก็คือว่า มันเป็นเศรษฐกิจซบเซาก็จริง การขยายตัวของเศรษฐกิจในอัตราต่ำก็จริงแต่ มันไม่มีการว่างงาน การว่างงานอยู่ในระดับที่ต่ำ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ราคาสินค้าจะสูง คนมีรายได้น้อยเดือดร้อนคนรวยไม่มั่นใจเศรษฐกิจในอนาคตไม่กล้าจับจ่ายใช้สอยแต่ทางธนาคารประเทศไทยมองว่าแรงขับเคลื่อน ต่อไปมีทั้งการลงทุนภาครัฐและการจับจ่ายใช้สอยของภาคเอกชนในเรื่องการอุปโภคบริโภคส่วนหนึ่งเนี่ยมันถูกดึงไปเพราะไอ้เรื่องการก่อหนี้ในช่วงที่ผ่านมาสองปีที่ผ่านมาด้วยเรื่องจริงผมยังคิดว่ารายจ่ายบูรณะฟื้นฟูไอ้น้ำท่วมใหญ่ปีห้าสี่เนี่ยผมว่าก็มีส่วนในการดึงอำนาจซื้อของคนในทุกระดับโดยเฉพาะระดับกลางระดับกลางบนกลางล่างเนี่ยนะจะกระทบมากในกรุงเทพและปริมณฑลแต่แน่นอนล่ะ ทางแบงก์ชาติมองว่า ขยับ ทางกระทรวงการคลังอาจจะมองเหลี่ยมที่อาจจะตกตกใจไปนิดนึงก็ต้องดูว่าการลงทุนของภาครัฐในช่วงต่อไปนี่จะเป็นยังไงอ้าววันนี้เขาเคาะแล้ว ให้ความเห็นชงทุนแผนพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานในปีห้าแปดนะครับ หกหมื่นแปดพัน ล้าน หกหมื่นแปดพัน ล้านนะอันนี้คือตัวเลขเงินที่จะลงจริงๆไม่ใช่งบผูกพันนะ หกหมื่นแปดพัน ล้าน เช่น มอเตอร์เวย์ที่ผมคุยไปเมื่อวาน บางปะอิน โคราช บางใหญ่ กาญจนบุรีอาจจะต่อไปถึงบ้านน้ำพุร้อน วิ่งเข้าไปในพม่าในอนาคต มาบตาพุธพัทยา ชลบุรี พัทยามาบตาพุธ อันนี้เกิด นะแล้วก็รถไฟสิบสายเนี่ยหมอชิด สะพานใหม่คูคต ประมูลแล้ว ปีหน้าเห็นชัดห้าแปดแต่สายสีจมชมพู สายสีส้มสายสีเหลืองแล้วก็สายสีแดงต่อขยายเนี่ย อาจจะช้านิดนึงนะ อาจจะไปลงทุนจริงๆในปีห้าเก้าแต่ไม่เป็นไรนะครับช้าดีกว่าไม่มานะคราวนี้รัฐบาลเนี่ยมีหลายวิธีทั้งใส่เงินลงไปในระบบในเรื่องโครงสร้างพื้นฐานทั้งไฟฟ้าไอ้โทษทั้งรถไฟฟ้าทั้งถนนทั้งอะไรก็สุดแท้แต่นะแต่อีกอันที่กำลังต้องจะต้องใส่เข้าไปด้วยคือใส่เป็นเงินสดๆเข้าไปเลยชาวนาเราทราบอยู่แล้ว สี่หมื่น ล้าน สี่หมื่น กับสามร้อยล้านจ่ายกันอยู่นะครับไม่รวมสินเชื่ออย่างอื่นนะนี่เฉพาะเงินสดวันนี้ครม.ก็มีมติ เอาเงินสด ให้กับชาวสวนยาง แปดแสนห้าหมื่น รายเป็นเงินสดๆที่จะต้องจ่าย แปดพันห้าร้อย ล้านบาทจะเริ่มจ่ายต้นเดือนพฤศจิกาขณะนี้สำหรับชาวนาเริ่มจ่ายไปแล้วคาดว่าภายในสิ้นเดือนพฤศจิกา สี่หมื่น ล้านจะออกไปหมด ของสวนยางอีก แปดพันห้าร้อย ล้านเริ่มจ่ายพฤศจิกาแต่จะเร็วกว่าเพราะว่าจำนวนมันน้อยกว่ามันก็จะไหลออกไป นอกจากนี้จะเป็นเรื่องการเข้าไปรับซื้อยางในรูปแบบต่างๆเช่นอันนี้ สามหมื่น ล้านนะครับซื้อยางเก็บสต็อก ซื้อยางเอ่อเอ่อซื้อน้ำยาง มาทำเป็นยางแผ่นนะแล้วก็ยังมีเรื่องปล่อยกู้ให้กับเกษตรกรรายย่อยของสวนยางด้วยทั้งหมดเนี่ยประมาณ สามหมื่น สี่หมื่น ล้านบาทเป็นเงินกู้แต่ขึ้นอยู่กับว่าจะอนุมัติปล่อยกู้ได้เท่าไหร่นะเป้าหมายทำให้ราคายาง ดิบเนี่ยยางแผ่นลมควันเนี่ยหกสิบบาทต่อกิโลให้ได้จากปัจจุบันประมาณสี่สิบแปดบาทจะทำได้หรือเปล่าไม่ทราบ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งอันนี้เกี่ยวข้องกับเรื่องผลผลิตนาปรังนะท่านก็ทราบดีอยู่แล้วว่าปีนี้เนี่ยน้ำเนื้อไม่ค่อยดีลองดูโปรไฟล์ทั้งหมดนาปรังปีห้าเจ็ด ห้าแปดเนี่ยลดลงสามล้านไร่เนื้อที่เก็บเกี่ยวลดลงผลผลิตลดลงนะครับประมาณล้านกว่าตัน ต่อไร่ลดลงนะอันนี้คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นซึ่งก็ต้องส่งสัญญาณกันดีๆคิดว่าเรื่องนาปรังนี่คงจะลดลงทั่วทุกปริมณฑลละสุดท้าย งบประมาณห้าแปดเพิ่งใช้มาได้ประมาณสักยี่สิบเอ็ดวันเนี่ยเรากำลังพูดถึงตาราง การจัดทำงบประมาณรายจ่ายปีห้าเก้าแล้วอันนี้ก็เป็นเป็นเรื่องปกติท่านก็รับทราบไว้เฉยว่าเขาจะทำอะไรอย่างเงี้ยทบทวนงบประมาณรายจ่ายวางแผนงบประมาณแต่ว่าจะทำให้เสร็จ ก็คือต้นเดือนต้นเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยห้าสิบแปดเพื่อเป็นงบประมาณรายจ่ายปีห้าเก้าแบบไม่ให้สะดุดอันนี้ไม่มีอะไรตื่นเต้นนะครับเป็นเรื่องปกติเขาเรียกว่าเป็น budget cycle วัฏจักรหรือวงจรงบประมาณเป็นเรื่องปกติ เอาละครับคุณผู้ชมครับเมื่อวานจำได้ไหมครับ จากกรณีคุณสังเวียนที่โคกสำโรงเผาตัวเอง กรณีรัฐมนตรีมหาดไทยบอกว่าขณะนี้ได้ขึ้นทะเบียนคนที่เป็นเจ้าหนี้นอกระบบสามแสนราย แล้วก็จะมีท่านรัฐมนตรีคลังบอกว่าจะมีการปล่อยสินเชื่อในลักษณะที่เรียกว่านานาไอ้โทษนาโนไฟแนนซ์นาโนไฟแนนซ์ ช่วงหน้า ผมจะคุย โฟกัสลงไปเฉพาะเลยว่ามันอะไรกันครับ นาโนไฟแนนซ์ นะเคยได้ยินแต่ไฟแนนซ์ไฟแนนซ์ไอ้นาโนไฟแนนซ์นี่มันเป็นยังไงแล้ว ถ้าเกิดอยากจะทำธุรกิจนาโนไฟแนนซ์อ้าวเป็นไปได้นะธุรกิจใหม่นะ ค่อยๆติดตามมีเฮ นะทำมาหากินได้อีกทางหนึ่งแต่รายละเอียดจะเป็นยังไงต้องติดตามช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงที่สองของ Money Go Round วันนี้อยากจะบอกว่าผมอยากคุยมากเลยนะครับหลังจากที่มันเกิดเรื่องเผาตัวเองเรื่องหนี้นอกระบบแล้วก็มีแนวคิดบอกว่าไอ้การปล่อยกู้แบบทวงหนี้โหดเนี่ยมันต้องเกลือจิ้มเกลือ เราต้องหาคนปล่อยกู้อีกประเภทหนึ่งก็คือเป็นการคือต้องเข้าใจว่าในระบบที่เรากู้เงินกันอยู่เนี่ยเราไปกู้กับแบงก์อันนี้ก็เรียกว่าเป็นเขาบริหารเป็นวงกว้างนักธุรกิจกู้อาจจะเรียกว่าเป็น macro finance แล้วมันก็มีเงินกู้ประเภทที่เขาเรียกว่า micro finance ก็คืออย่างสินเชื่อบุคคลบัตรเครดิตบัตรเงินสดอีออนอะไรพวกนี้ easy money อะไรพวกนี้ แล้วก็มีของธนาคารประชาชนของธนาคารออมสินอันนี้ก็พอจะเรียกได้ว่าเป็นไมโครแต่ว่ามินิไมโครลงมาอีกนะแต่ขณะนี้เราจะปล่อยสินเชื่อกันแบบเป็นที่ระดับโมเลกุลเลย นาโนไฟแนนซ์ นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะคุยเรื่องนี้แต่ทำไมต้องนาโนไฟแนนซ์เนี่ยมันมีเหตุมีผลหลายอย่างเอ้าผมจะเริ่มต้นอย่างนี้ อันดับที่หนึ่งเลยเนี่ยคนที่จะไป คนที่จะไปกู้เงินเนี่ยที่จะไปกู้เงินแบบหนี้นอกระบบประเภทแบบมีปัญหาเยอะๆเนี่ยต้องถามก่อนว่าใคร คำตอบคือผู้มีรายได้น้อยประเทศไทยเนี่ยท่านอาจจะไม่รู้ว่ามันคนจนมันมากมันน้อยแค่ไหนเขามีวิธีคิดอย่างนี้ครับว่าถ้าใครมีรายได้ต่อเดือน สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือนต่อปีต่อเดือนต่อคนเนี่ยนะหรือว่าปีหนึ่งประมาณ สามหมื่น บาทต่อปีเนี่ยรายได้ประมาณ สามหมื่น บาทต่อปีเนี่ยนะครับอย่างเงี้ยเขาถือว่า ใครที่มีรายได้ต่ำกว่าตรงนี้ถือว่าเป็นคนจนอ่ะถ้าลองดูประเทศไทยเนี่ยมีคนจนเนี่ยประมาณเท่าไหร่จนนะครับจนเลยครับรายได้ต่อปีต่ำกว่า สามหมื่น บาทแปดล้านสี่แสนคน สิบสองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนประชากรถามว่าเยอะไหมไม่เยอะนะฮะอเมริกานี่ สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ไอ้ที่น่ากลัวคือไอ้คนเกือบจนเนี่ย เจ็ดล้านสองแสนคนเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ คำว่าคนเกือบจนคือรวยกว่าคนจนหรือมีรายได้มากกว่าคนจนเนี่ยประมาณทักไม่เกิน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็อาจจะหมายความว่ามีรายได้ต่อเดือนไม่ไม่เกิน สามพัน บาทปีหนึ่งก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นแปดพัน สี่หมื่น นะมีรายได้ปีละ สี่หมื่น เนี่ยถือว่าเป็นพวกเกือบจนแล้วมีสิทธิ์จะจนได้เรื่อยๆถ้าเกิดมีปัญหาปั๊บจนเลยงั้นคนที่มีรายได้น้อยที่เป็นเป้าหมายเลยนะครับของการจะแก้ไขปัญหาทั้งหมดเนี่ยสิบห้าล้านหกแสนคนคิดเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วก็ตกประมาณร้อยละ ยี่สิบสามจุดห้า ของจำนวนประชากรคนกลุ่มนี้แหละครับที่เป็นทั้งหนี้ในระบบเป็นทั้งหนี้นอกระบบ นะคราวนี้ถ้าเกิดพูดถึงหนี้นอกระบบเนี่ยท่านอาจจะไม่สันทัดนะว่า มันมีหลายระดับนะ อ่ะท่านลองดูเขามีการแบ่งดิวิชั่น นะว่าคนที่ไปกู้แบบหนี้นอกระบบนะอันนี้เป็นส่วนหนึ่งของอ้อโทษเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้หนี้นอกระบบกับหนี้ในระบบรวมกันเนี่ยมันเป็นหนี้ครัวเรือน หนี้ครัวเรือนปัจจุบันเนี่ยเคยพูดให้ตัวเลขให้ฟังอ่ะประมาณสิบล้านล้านกว่าๆเนี่ยหารด้วย จี ดี พี เนี่ยของประเทศไทยขณะนี้ประมาณ แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ มาเลเซีย แปดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะสูงกว่าเราแต่เราก็ถือว่าสูงตอนนี้ต้องถือว่าเป็นแบบสัญญาณสีเหลือง ต้องแก้ไขนะคราวนี้การจะแก้ไขมันก็ต้องแก้ทั้งเรื่องหนี้ครัวเรือนหารายได้เพิ่มลดรายจ่ายในเวลาเดียวกันก็ต้องมีงานทำอะไรต่ออะไรแต่ก็ต้องไม่ให้มันเป็นภาระมากในแง่ว่ามันเป็นหนี้นอกระบบกลบกันด้วยคือบางคนเนี่ยมีทั้งหนี้นอกระบบทั้งหนี้ในระบบไอ้หนี้นอกระบบนี่มันโหด คนที่ไปกู้หนี้นอกระบบส่วนใหญ่ประเด็นก็เป็นอย่างนี้คือมันไม่มีหลักประกันหาหลักประกันไม่ได้กู้กันปากเปล่าบางทีก็เข้าสู่วงการเพราะไม่รู้จะไปพึ่งใครแล้วนะแต่ว่าการกู้หนี้นอกระบบเนี่ยมันไม่ใช่ว่า ทุกคนได้กู้วงเงินเท่ากันหมด แล้วที่มาที่ไปถ้าลองดูสิครับเขามีการไปตรวจดูนะเรารู้ว่าเจ้าหนี้นอกระบบที่เป็นตังๆเนี่ยทั้งประเทศ สามพัน กว่ารายแล้วก็ทำธุรกิจปล่อยกู้แบบดอกเบี้ยแพง หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีบางที ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อปีเนี่ยถ้าลองดูดิครับว่ามันเป็นพวกไหนบ้างนี่ถ้าเป็นรายใหญ่เนี่ยประมาณแสน รายกลาง ห้าหมื่นถึงหนึ่งแสน ปล่อยกู้ในโรงงานเนี่ยรายละ สามสี่หมื่น บาทปล่อยกู้ในชุมชนหนึ่งถึงสามหมื่นบาท อบางที่ขี่เวสป้าไปตามตลาดแม่ค้าเนี่ยรายละ สองสาม แต่ว่าดอกแพงมาก ผมว่าดอกเป็นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยถ้าเทียบเป็นต่อปี อย่างธนาคารออมสินที่ให้กู้ธนาคารประชาชนหมื่นสองหมื่นสามหมื่นเนี่ยดอกประมาณต่อปีก็ประมาณสัก สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าร้อยละ หนึ่งจุดห้า ต่อเดือนแต่ว่ามันเข้าสู่วงการยากพอสมควรมันต้องไปทำงานธนาคารเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยคิดขึ้นมาว่า ไหนๆมันจะต้องแก้ปัญหาเนี่ยนะเพราะว่าปัญหามันไม่ใช่แค่นั้นคือปัจจุบันมันมีข้อจำกัดว่าถ้าเกิดปล่อยกู้เนี่ยมันคิดดอกเกินร้อยละสิบห้าไม่ได้ถ้าไม่ใช่สถาบันการเงินแล้วไม่ไม่ได้รับการยกเว้นนะแล้วยังมีมันมีพระราชบัญญัติเรียกห้ามเรียกอัตราดอกเบี้ยเกินกำหนดนะยังมีเรื่องกฎหมายแพ่งให้คิดดอกเบี้ยร้อยละสิบห้าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดจะทำเรื่องนาโนไฟแนนซ์เนี่ยมันก็ต้องไปติดขัดเรื่องกฎหมายที่ว่าเนี่ยก็ต้องหาทางแก้ไขด้วยเพราะฉะนั้น แนวคิดว่าอยาก ให้มีผู้ประกอบการปล่อยสินเชื่อทำกันอย่างถูกกฎหมายเลยเหมือนกับไอ้ที่นอนสถาบันที่เป็นเรียกว่าไอ้ที่ที่เขาเรียกว่าอะไรนอนแบงก์อ่ะที่เราไปกู้ไม่ใช่แบงก์อ่ะนะที่เป็นบัตรเบิดที่ไปเอามากู้ดอกเบี้ยแล้วใช้บัตรประชาชนแล้วก็ใช้สลิปเงินเดือนอ่ะแต่ว่าคนทั่วไปมันนี่ก็ไม่มีเงินเดือนมันเอาสลิปเงินเดือนไปให้ดูไม่ได้มันก็ปล่อยกู้ไม่ได้นะบัตรประชาชนมีแต่ว่าไม่มีสลิปเงินเดือนขายของในตลาดเงี้ยอันเนี้ยต้องใช้นาโนไฟแนนซ์ มันคืออะไรแล้วจะทำอย่างไงแล้วถ้าเกิดท่านสนใจจะทำธุรกิจนี้มีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้แต่ต้องติดตามในช่วงหน้าตอนนี้พักสักครู่ครับ เข้าช่วงสุดท้ายของ Money Go Round ผมตั้งเป็นประเด็นว่าทำไมต้องนาโนไฟแนนซ์คือมันตอบโจทย์หลายโจทย์ อันที่หนึ่งก็คือว่าสถาบันการเงินเขายอมรับว่าเขาทำปล่อยสินเชื่อในระดับที่เรียกว่าไปถึงเป็นคนเป็นรายหัวแบบนี้เป็นระดับโมเลกุลที่เรียกว่านาโนไฟแนนซ์นี่ไม่ไหวที่จริงถ้าเกิดเราลองแบ่งแยกดูนะ personal loan นะกะสินเชื่อบุคคลบัตรเครดิตอันเนี้ยเราก็จะเรียกว่าเป็นประมาณว่า micro finance แต่ถ้า nano finance เนี่ยมันจะเล็กลงมาถ้าลองดูโปรไฟล์นิดนึงว่าวงเงินปล่อยกู้ต่อรายเนี่ยถ้าเป็น nano finance เนี่ยไม่เกินแสนสองหมื่นนะแสนหนึ่งก็อาจจะต่ำกว่านั้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ยมันจะต้องประมาณร้อยละ สามสิบถึงสามสิบหกคือสาม สามเปอร์เซ็นต์ต่อเดือนเลยประมาณนั้นส่วนไมโครไฟแนนซ์เนี่ยอย่างที่เรากู้อยู่เนี่ย สองแสนต่อรายเป็น personal loan เนี่ยหรือจะเป็นอะไรพวกนี้อัตราดอกเบี้ยตกประมาณร้อยละยี่สิบแปดหรือว่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ต่อปี มันก็พอจะทำได้คราวนี้ประเด็นต้องอธิบายอย่างนี้ ที่จริงในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์เนี่ย มันเคยพูดเรื่องนี้กันแล้วนะ มีมติคณะรัฐมนตรีด้วยซ้ำไปช่วงเดือนสิงหาหลายคนไม่ทราบ นะคือกระทรวงการคลังกับธนาคารประเทศไทยเนี่ยเขาตกลงกันจะมีมาตรการสินเชื่อนาโนไฟแนนซ์เนี่ยเคยคิดกันแล้ว แล้วก็สรุปว่าให้กระทรวงการคลังนี่เป็นคนดู ประเด็นก็คือว่ามันจะต้องมีการออกใบอนุญาต นะธุรกิจเนี้ยเป็นธุรกิจ simple มากเลยเป็นธุรกิจปล่อยสินเชื่อ แต่ต้องไปยื่นใบขอใบอนุญาตในการประกอบธุรกิจเหมือนกับธุรกิจทั่วไปเพราะมันกึ่งกึ่งสถาบันการเงินถึงจะไม่ใช่สถาบันการเงินโดยตรงเนื่องจากว่ามันไม่ใช่สถาบันการเงินโดยตรงทางแบงก์ชาติเขาไม่ได้เป็นคนกำกับดูแลแต่การขออนุญาต เงื่อนไขในการปล่อยสินเชื่อเรื่องการคิดรายได้เรื่องการเสียภาษีเรื่องการควบคุมอะไรเนี่ยทางกระทรวงการคลังเนี่ยเขาเคยดูแล้วปัดฝุ่นแล้วจะใช้อำนาจตามอะไรยังไงท่านลองดูสิครับว่า ในการที่จะทำธุรกิจนาโนไฟแนนซ์ถ้าท่านสนใจนะครับเขาจะจัดตั้งเป็นรูปของบริษัทสินเชื่อเพื่อการประกอบ อาชีพรายย่อยเรียกว่าบย สินเชื่อรายย่อยเพื่อประกอบอาชีพก็คือกู้ไปทำมาค้าขายในตลาดนี่แหละ ทุนจดทะเบียนต้องไม่ต่ำกว่าสิบล้านวงเงินที่จะให้กู้ต้องไม่เกินรายละ หนึ่งแสน บาทเพราะมันเป็นไมโครไฟแนนซ์ ดอกเบี้ย อันนี้จะให้คิดได้ไม่เกินร้อยละสามสิบหกก็คือทั้งดอกเบี้ยค่าปรับทั้งค่าบริการบุคคลธรรมดานะครับแต่ว่ามีความสามารถในการชำระหนี้ได้หลักประกันจะมีก็มีจะมีหรือไม่มีก็ได้แต่ประเด็นก็คือว่าเขาเอาเงินจากไหนมาปล่อยกู้ไอ้ตัวบยหรือว่าบริษัทบริการสินเชื่อรายย่อยเนี่ยก็จะต้องไปออกเป็นหุ้นกู้หรือจะออกเป็นตั๋วเงินไปกู้กับคนที่เขาจะมาลงทุน ไอ้เนี่ยคือโปรไฟล์ ที่จะทำหน้าที่ในการปล่อยสินเชื่อ ขณะนี้เนี่ย ทางท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านบอกว่า จะคุยกัน แล้วจะเสนอให้ทางรองนายกรัฐมนตรีฝ่ายเศรษฐกิจหม่อมราชวงศ์ปรีดียาธรเทวกุลรับทราบแล้วก็เข้าครม.เพื่อพิจารณาต่อไปมันจะเกี่ยวข้องกับหมายสองฉบับนะฉบับที่หนึ่งก็คือพระราชบัญญัติ หลักเกณฑ์ในการประกอบธุรกิจและการกำกับดูแลบริษัทสินเชื่อรายย่อยอันนี้จะต้องใช้อำนาจตามประกาศคณะปฏิวัติฉบับที่ห้าสิบแปดออกใบอนุญาตอันที่สองก็คือจะต้องออกประกาศเรื่องไอ้เกี่ยวข้องกับพระราชบัญญัติดอกเบี้ยให้กู้ยืมของสถาบันการเงินเนี่ยที่มันเกินร้อยละสิบห้าเนี่ยจะต้องเวฟมันถึงจะทำได้แล้วทางกระทรวงการคลังก็มีไอเดียว่าเพื่อช่วยให้ธุรกิจนี้เกิดเนี่ยอาจจะคิด ภาษี แบบผ่อนปรนนะซึ่งถ้าเกิดท่านอยู่ต่างจังหวัดนี่ผมเสนออย่างเลยนะถ้าจะจัดตั้งไอ้ธุรกิจแบบนี้เนื่องจากเป็นธุรกิจที่จะต้องรู้จักหน้ารู้จักตากันเนี่ยผู้ขออนุญาตเนี่ย มันต้องอยู่ในชุมชนนั้นในอำเภอนั้นในเขตนั้นเนี่ยประมาณไม่เกินต้องอยู่กัน ยี่สิบถึงสามสิบ ปีนะครับแล้วที่สำคัญคือจะเปิดมากเปิดน้อยจำนวนจะเป็นเท่าไหร่ต่ออำเภอต่อจังหวัดการกำกับดูแลเนี่ยจะเป็นระบบแบบไหนเดี๋ยวไอ้บริษัทเนี่ยจะเจ๊งไปกู้เงินจากคนอื่นมาแล้วบริษัทนี้จะเจ๊งเดี๋ยวจะมีปัญหาได้ไอ้คือไอ้คนที่จะปล่อยกู้คนอื่นเนี่ยจะเจ๊งมันจะหนีหนี้มันจะชักดาบเป็นไปได้แต่ว่าหลักคิดเนี่ย โอเคละ เพียงแต่ว่าต้องมีรายละเอียดจะต้องออกออกออกใบอนุญาตโดยใช้กฎหมายฉบับไหนหรือจะออกเป็นกฎหมายฉบับใหม่ออกมาก็สุดแท้แต่ อันนี้ก็คือเรื่องนาโนไฟแนนซ์ที่ผมคิดว่าไม่เลว ถึงจะเป็นเรื่องเก่า หรือฟื้นไอเดียที่เขาเคยเสนอมาแล้ว มาระดับหนึ่งก็ตามทีแต่ว่ามันตอบโจทย์ทั้งหนี้นอกระบบมันตอบโจทย์ทั้งส่วนที่สถาบันการเงินเข้าไปปล่อยสินเชื่อให้กับคนที่ต้องการไม่ได้ถ้าทำได้เป็นการช่วยอีกด้านหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนทางด้านเศรษฐกิจส่วนตลาดหุ้นนี่มันป้อแป้มากเลย วันนี้จีนอัตราการขยายตัวทางด้านเศรษฐกิจไตรมาสที่สาม เจ็ดจุดสอง เจ็ดจุดสาม บอกไม่ดีแต่ยิ่งสูงนะครับแล้วก็รอ เอฟ โอ เอ็ม ซี จะประชุมกันวันที่ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาเอ้ย ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ตุลาที่จะถึงเนี้ยว่าจะ คิว อี จะเอายังไงกันนะอันนี้ก็ดูทั้งรวมทั้งธนาคารกลางยุโรปมันมีข่าวหลายอย่าง มูลค่าการซื้อขายอย่างที่ท่านเห็น สามหมื่นหกพัน ล้านไม่ไปไหนหุ้นขึ้นแล้วก็ลงนี่ก็ลงต่อเนี่ยลงนิดเดียว ศูนย์จุดห้าสาม จุดนักทุนแรกเนี่ยนักทุนละทั่วไปเนี่ยเป็นฝ่ายซื้อสุทธิ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ล้านบาทแต่มูลค่าการซื้อขายเนี่ยมันไม่เยอะหุ้นที่ซื้อขายมาอันดับห้าอันดับแรกก็ท่านที่เห็นผมไม่ค่อยไปอยากไปดูว่ามันไม่มีอะไรเป็นพิเศษเอาเป็นว่าตลาดหุ้น ยังรออีกอึดใจพระพุทธ ที่จะตัดสินใจ เด้งจริงๆหรือจะดิ่ง ดำลงไปประมาณสัก หนึ่งพันห้าร้อย ต้นๆก่อนที่จะเด้งจริงๆอ่าอันเนี้ยไม่เกินสิ้นเดือนตุลาคมนี้รู้ผลแน่นอน ติดตามได้ในรายการ Money Go Round นะครับมันจะได้กระชับแล้วก็ตามเหตุการณ์ได้ทัน วันนี้ผมวีระธีรพัฒน์ Money Go Round แล้วก็ทีมงานของ Now ทเวนตี้ซิก Now ยี่สิบหก ลาคุณผู้ชมไปด้วยเวลาเท่านี้ สวัสดีครับ